สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ Tavon Seesenpila นะครับ วันนี้ก็มีคลิปมาเหมือนกันนะครับ แต่มาเป็นโหมดขาวดำ <laughs> นะครับ อ่ะ สไตล์ใหม่นะครับ <coughs> ก็พอดีอยู่ที่ออฟฟิศนะครับ ก็อัดวิดีโอว่างๆ เอ่อ วันนี้เนี่ยจะมาพูดเรื่องการหางานทำนะครับ สำหรับเด็ก ไอ ที ที่เพิ่งจบใหม่นะครับ ย้ำว่าเด็กเพิ่งจบนะ ใครจบนานแล้วไม่ต้องฟังก็ได้นะครับ เผื่อมันไม่มีประโยชน์นะ อ่ะ เข้าเรื่องนะครับ อ่า ลืมไม่ได้ จึ๊ดจึ๊ดเอ่อ คริสตัล ดื่มน้ำก่อน แป๊บหนึ่งอ่ะ จะได้มีพลังในการพูด สำหรับน้องๆที่เพิ่งเรียนจบนะครับ อาจจะสับสนนะ เรื่องของการไปสมัครนะครับ จากการสัมภาษณ์ การเรียกเงินเดือน การเรียกสวัสดิการ การดูว่าบริษัทนี้น่าทำหรือไม่น่าทำนะครับ ผมก็เลยมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาบอกนะครับ อ่ะ สำหรับน้องจบใหม่ ผมอยากจะบอกว่าคุณอย่าไปคิดอะไรมากกับเงินเดือน <laughs> มันได้น้อยอยู่แล้วนะ เพราะว่าคุณเพิ่งจบ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้เรื่องเงินเดือนเนี่ย คุณจะไปเรียกเยอะๆ เหมือนคนประสบการณ์เยอะๆ เก่งๆ มันก็ยากนะ นอกจากคุณจะเก่งจริงๆ นะครับ ผมอยากให้มองตรงนี้ มองก่อนว่าคุณสมัครงานเนี่ย ตำแหน่งอะไรนะ อย่างแรก สมมติว่านะ สมมติแล้วกัน ไปสมัครตำแหน่งโปรแกรมเมอร์นะครับ เป็นโปรแกรมเมอร์นะ อ่า คุณมองว่าเออ อยู่ไกลบ้าน ระยะห่างจากที่พักเนี่ย ไปที่ทำงาน สิบ กิโล คุณก็มาคำนวณ เออ สิบ กิโลเนี่ยเดินทางกี่ชั่วโมง ค่าใช้จ่ายต่อเดือนจะเป็นกี่บาทนะ เรื่องค่าเดินทางเนี่ยกี่บาท เช่น เฮ้ย ค่าเดินทางเราเดือนละพันเว้ย เออ ไม่แพง พอทน ใช่ไหม เงินเดือนสมมติไปสมัครเนี่ย คุยกันเคลียร์กันเรียบร้อย เรื่องเงินเดือนอาจจะได้สัก หมื่นห้าพัน สมมตินะครับ หักโน่นหักนี่ มาคำนวณดูว่าส่วนที่เหลือเนี่ยมันพอกินข้าวได้หรือเปล่า ถ้ามันยังพอกินข้าวได้เหลือเก็บบ้างนิดๆหน่อยๆ เอาเถอะครับ เอาประสบการณ์ก่อนนะ สิ่งสำคัญคือประสบการณ์นะครับ พอเรามีประสบการณ์ปุ๊บ โอกาสที่เราจะได้เงินเดือนเพิ่ม หรือโอกาสที่จะหางานใหม่ <laughs> ย้ายบริษัทมันก็ง่ายนะ เพราะว่ามีประสบการณ์ มีความรู้แล้วนะครับ แต่ถ้าไปแบบดุยๆเพิ่งจบ แล้วจะไปเรียกเงินเยอะๆเนี่ยมันยาก เพราะนั้นโอเค อย่างแรกอย่ามองเงินนะ ให้มองก่อนว่าเราจะได้ทำตำแหน่งอะไร ความรับผิดชอบที่บริษัทจะให้เราทำเนี่ยคืออะไรนะ อย่างเช่นให้พัฒนาซอฟต์แวร์ตาม requirement ลูกค้า หรือให้พัฒนาซอฟต์แวร์ใช้ภายในองค์กรนะครับ ในโรงงานหรือในโรงพยาบาลหรือหน่วยงานรัฐอะไรพวกนี้ สิ่งที่เราจะได้เนี่ยเราดูกันว่าประสบการณ์แค่ไหนนะครับ ไม่ใช่เอาเราไปนั่งดีดนิ้วเล่นไปวันๆเล่นเกม .a ไปวันๆหมดชั่วโมงก็กลับบ้าน อันนั้นเราได้แต่เงินแต่ไม่ได้ประสบการณ์ทำให้พลาดโอกาสที่จะก้าวหน้าในปีถัดๆไปนะครับทำไมบางคนทำงาน สอง ปี สาม ปีเงินเดือนเยอะๆ ทำไมคนบางคนทำห้าปีเงินเดือนไม่เยอะ ทำไมต่างกันนะครับ ก็เพราะว่าประสบการณ์ในระหว่างทำงานมันต่างกัน บางคนทำสองปีแต่ทำงานหนัก ทำงานเยอะ ประสบการณ์เขาก็ได้มาก บางคนทำสองปีแต่ไม่ค่อยทำอะไร ดีดนิ้วเล่นเกมไปวันๆ เขียนโปรแกรมแบบช้าๆเนิบๆไปเรื่อยๆ กินเงินองค์กรเล่น คุณก็ได้แต่เงินนะ แต่ไม่ได้ประสบการณ์เหมือนคนอื่นที่เขาทุ่มเทนะครับ อ่า โอเคนะ อันนี้คือเรื่องที่อยากให้มองก็คือเอาประสบการณ์ก่อน ทีนี้สิ่งที่เป็นประเด็นของคลิปนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเทคนิคการสัมภาษณ์ ผมอยากจะบอกว่าน้อยที่มากที่เขาจะดูเกรดคุณนะ น้อยที่จริงๆที่จะถามให้คุณเกรดเท่าไหร่ คุณเกียรตินิยมอันดับไหน สิ่งแรกเลยคือความสามารถเฉพาะตัว เช่นภาษาโปรแกรมที่คุณถนัด หรือเทคโนโลยีอื่นๆที่คุณรู้เพิ่ม อย่างพวก Node.js เอ่อ Angular หรืออะไรก็ตามนะครับ ที่คุณรู้นอกเหนือจากห้องเรียน อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นจุดขายเลยนะ จบมาเหมือนกันก็จริงเดินมา สี่ห้า คนมาสัมภาษณ์งาน แต่คุณรู้ในสิ่งที่ห้องเรียนไม่ได้สอน เพิ่มเติมมาด้วยนะ มันก็เป็นจุดขายเป็นจุดที่ทำให้คุณน่าจะถูกเลือกมากกว่าคนอื่นนะครับ อ่า สุดท้ายก่อนจะจบนะ เทคนิคสัมภาษณ์ ก็นะ แต่งตัวให้มันดูเรียบร้อยสะอาดสะอ้าน ดูน่าเชื่อถือหน่อย แต่งตัวดีๆ รีดเรียบๆ ฉีดน้ำหอมไปด้วยก็ได้ หวีผมแปรงฟันล้างหน้าไปอย่างมั่นใจหน่อยในวันสัมภาษณ์ครับ เพราะว่าไอ้การสัมภาษณ์เนี่ยมันไม่ได้ดูกันแค่ความรู้นะ มันต้องดูบุคลิกด้วย ดูการพูดจา การโต้ตอบ การทำความเข้าใจ การตอบคำถาม ตอบตรงคำถามไหมนะครับ ตอบรู้เรื่องหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ ต้องเตรียมไปดีๆ การตอบฉะฉานว่องไว การโต้ตอบมนุษยสัมพันธ์ การเข้ากับคนนะ หยอดมุกตลกด้วยก็ได้นะครับ เนี่ยผมนี่จะใช้บ่อย เวลาไปสัมภาษณ์ไปอะไรเนี่ย ออกมุกบ้างก็ได้ คนเราอย่าไปซีเรียสขนาดนั้น ขำๆฮาๆคุยกันสบายๆ เขาจะได้รู้ว่า เอ้ย หมอนี่อัธยาศัยดีเว้ย รับมันมาก็จะได้เรียนรู้กันเร็วๆ จ่ายงานเร็วๆ ตำหนิติติงคุยกันง่าย ไม่ใช่มาแบบขรึมแบบหนักวิชาการ ทุกอย่างจะเป๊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 ะ โอ้นี่ก็ครบยากเหมือนกันนะ นะครับ อ่ะ โอเค ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าคุณไปสัมภาษณ์หางานทำเนี่ย มันก็เป็นไปได้ที่เขาจะไม่รับ <laughs> นะครับ มันก็เป็นไปได้ที่คุณจะต้องหางานไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีสักที่หนึ่งรับเข้าทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นขอฝากกลอนนี้ไว้แล้วกันก่อนจบ นับหนึ่งครั้งที่ร้อย ยังดีกว่าถอยครั้งที่หนึ่งนะครับผม โอเค พบกันในคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้จบแล้วครับ สวัสดีครับ